สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ป้าฝนชวนอร่อย จะมาชวนเพื่อนๆทำโรตีโฮมเมดกันนะคะ กรอบนอกนุ่มในอร่อย สะอาดปลอดภัยนะคะ เราทำเองกินเองนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีทำยังไงบ้าง เราไม่ต้องไปฟัดไปเหวี่ยงนะคะ ดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ จากนั้นก็เป็นน้ำตาลทรายนะคะ เกลือป่น น้ำมันพืชนะคะ ทำด้วยมาการีนนะคะ หรือจะเป็นเนยหรือมาการีนก็ได้นะคะ เนยก็ได้นะคะ และไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้านะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ หนึ่งฟอง จากนั้นตามด้วยน้ำเปล่านะคะ สองร้อยกรัม แต่เราจะทยอยลงไปทีละน้อยนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือป่นนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ ทยอยใส่น้ำลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปนะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ใส่จนหมดนะคะ สี่ร้อยกรัมนะคะ แป้ง แล้วส่วนน้ำก็ค่อยๆทยอยใส่ลงไปอีกนะคะ แป้งจะเหนืดจะเหนียวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นใช้มือนวดแล้วนะคะ จากนั้นก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดจนกว่า แป้งไม่ติดมือนะคะ และแป้งจะนุ่มมากเลยค่ะ ตอนนี้แป้งเริ่มไม่ติดมือแล้วนะคะ และแป้ง นุ่มมากเลยนะคะ ตอนนี้ พอแป้งนวดได้ที่แล้วนะคะ เราจะพักแป้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ เอาฝาครอบไว้นะคะ หลังจาก สามสิบ นาทีผ่านไปแล้วนะคะ แป้งจะขึ้นมาแล้วก็จะนุ่มมากค่ะ จากนั้นเราก็เอาแป้งลงมานวดต่อ ในถาดนะคะ ถาดอลูมิเนียมนะคะ ที่เรา มีอยู่ในครัวนะคะ นวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ โดย มือนี้ทาด้วยมาการีนหรือเนยนะคะ หรือจะเป็นน้ำมันพืชก็ได้นะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตว่าแป้งจะนุ่มแล้วก็เนียนมากเลยนะคะ ตอนนี้ พอเรานวด ได้ที่แล้วนะคะ ต่อจากนี้เราก็จะมาแบ่งแป้งนะคะ ถ้าทำกินเองก็ไม่ต้องวัดก็ได้นะคะ ไม่ต้องชั่ง แล้วก็กะกะเอานะคะ แบ่งแป้งปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ปั้นเป็นก้อนนะคะ พอเราปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ทามาการีนนะคะ มาการีนนี้จะหมดแล้วนะ อยู่ในถุงนะคะ ป้าฝนเลยเอามาทาให้หมดนะคะ ส่วนของใหม่ก็แพ็คเข้ากล่องนะคะ มาการีนนี้จะหมดละ เอามาทา ทั่วๆนะคะ ทาทั่วๆแป้งนะคะ แล้วก็ ตั้งไว้ใน กระมังเล็ก แล้วปิดฝาไว้นะคะ พักไว้อีกสิบนาทีนะคะ หาอะไรมาปิดนะคะ เป็นผ้าก็ได้ ปิดไว้นะคะ พอผ่านไปสิบนาทีนะคะ เราก็เอาถาดทาน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็เอาแป้งนะคะ มาคลี่เป็นแผ่น ให้บางที่สุดนะคะ ไม่ต้องไปฟัดไปเหวี่ยงนะคะ คลี่ให้บางที่สุดนะคะ จากนั้นเราก็หยิบขึ้นมานะคะ หยิบขึ้นมาแล้วก็ วนเป็นวงกลมนะคะ วิธีนี้ง่ายมากเลยนะคะ จะได้โรตี ที่สวยงาม ทำเองกินเองนะคะ สะอาดปลอดภัย สวยงามมากนะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ เตรียม แค่นี้ก็เตรียมทอดได้นะคะ เดี๋ยวจะทำเพิ่มให้ดูนะคะ ถ้าจะใส่ไข่นะคะ ก็เอาถาด ไว้ข้างๆเตานะคะ ข้างๆกระทะนะคะ ก็ตอกไข่ใส่ไปใบหนึ่งแล้วก็พับๆๆแล้วก็ทอดเลยนะคะ ก็จะก็จะได้โรตีใส่ไข่นะคะ ป้าฝนทำให้ดูสามแผ่นก่อนนะคะ จากนั้นก็เตรียมทอดเลยนะคะ เตรียมกระทะตั้งไฟเลยนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ แล้วใส่เนยหรือมาการีนก็ได้นะคะ สักหนึ่งช้อนชาลงไป แล้วเอา โรตีของเรานะคะ ลงไปทอดนะคะ ตอนนี้โรตีก็เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้านะคะ ป้าจะสอนวิธีง่ายๆนะคะ เราทำเองกินเองนะคะ สะอาดปลอดภัยนะคะโรตีเราก็เสร็จแล้วนะคะเรามาราดนมหรือใส่น้ำตาลหรือจะเป็นราดน้ำผึ้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ โปรดติดตามป้าฝนชวนอร่อยในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ